มากันที่เรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะคะ ทางผู้ประกอบการก็เตรียมส่งสัญญาณค่ะ จะขอขึ้นราคาที่อยู่อาศัยอีก 5%ในปีนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้าง ค่าแรงรวมไปถึงดอกเบี้ยค่ะ อย่างไรก็ตามมองว่าภาพรวมตลาดนั้นยังคงโตอย่างต่อเนื่อง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะทาวน์เฮาส์และก็คอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าค่ะ ความคิดเห็นของนายทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบมจ.พฤกษาเรียลเอสเตทยอมรับนะคะว่าในปีนี้ราคาที่อยู่อาศัยมีแนวโน้มปรับสูงขึ้นประมาณ 5%ตามต้นทุนอัตราดอกเบี้ย โดยคาดว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้จะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นอีกซึ่งก็จะเพิ่มภาระให้กับประชาชนโดยอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มภาระประชาชนอีก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้ประกอบการยังต้องรับภาระต้นทุนจากวัสดุก่อสร้างที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมกับต้นทุนค่าแรงขั้นต่ำด้วย แต่ผู้ประกอบการจะพยายามบริหารจัดการไม่ให้ราคาที่อยู่อาศัยสูงขึ้นมากนัก ผู้บริหารพฤกษาเรียลเอสเตทยังมองภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้นะคะ บอกว่าน่าจะขยายตัวได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาโดยได้รับแรงสนับสนุนจากภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง การส่งออกยังคงขยายตัวได้ ส่วนเรื่องของปัจจัยการเมืองถ้าหากไม่มีความรุนแรงก็จะทำให้ความต้องการที่อยู่อาศัยของประชาชนยังคงสูงอยู่ โดยเฉพาะทาวน์เฮาส์และก็คอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าที่ยังคงมีความต้องการสูง สำหรับแผนงานของพฤกษาเรียลเอสเตทในปีนี้ค่ะ ตั้งเป้าทำยอดจอง สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าสูงสุดในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มียอดจอง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท โดยในปีนี้นะคะจะเปิดโครงการใหม่ เจ็ดสิบแปด โครงการ มูลค่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท เป็นโครงการทาวน์เฮาส์ สี่สิบสอง โครงการ บ้านเดี่ยว สิบเจ็ด แห่ง คอนโดมิเนียม สิบห้า แห่ง แล้วก็โครงการในต่างประเทศ สี่ แห่ง ก็จะมีทั้งที่อินเดีย สาม โครงการ แล้วก็เวียดนาม หนึ่ง โครงการโดยคาดว่ายอดโอนหรือยอดรับรู้รายได้ในปีนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท เติบโต สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่ทำได้ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ